สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อปรุงรสจัดจ้านคือเก่าจ้ะพี่น้องถ้วยใหญ่ๆคือเก่าจ้าผักของเฮาก็สิมี โหระพาเนาะจ้า ผักอ่าสลัดจ้าพริกจี้จิ้มกับกะปิจ้ะพี่น้องถั่วงอกแล้วก็สิมีแคบหมูกรอบๆจ้าพี่น้องสนใจแคบหมูก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้าแอปเปิลขายกล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้องบวกค่าส่งห้าสิบบาททั่วประเทศจ้าน้ำหนักอ่าสองร้อยกรัมจ้าแอปเปิลก็สิเป็นไอจ้ะพี่น้อง <coughs> ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้อง เส้นก็เริ่มขาดแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ นี่จ้ะ อืม แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นเน้นๆจ้ะ อืม จ้ะพริกจีงามๆจ้ะ อืม แซ่บเข้ากันดีจ้ะพริกจี กับก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง อืม เส้นมันเริ่มขาดจ้ะพี่น้อง อืม อืม อากาศร้อนร้อนจ้ะพี่น้องมื้อนี้ คำใหญ่ๆไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆอยู่จ้า แคบหมูกรอบดีๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดใหม่ซุมื้อเด้อจ้า แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้อง อืม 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 กัดมือเจ้าของจ้ะ กับบรรยากาศยามแลงจ้ะ อืม ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนจ้ะพี่น้อง เหงื่อสั่นออกจ้ะ เผ็ดกับฮ้อนนี่บ่เข้ากันปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอ้ปเปิ้ล ชาแนล ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุกูสุคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า